เอ้ ย
ตั้งมา พูดถึงนี่หน่อยนะ เส้นทาง ไปทางมาไง
โดนจับออกมาทีละตัวได้ไหม เอาปลาไปน้ำมันได้เดี๋ยวตัน ลองช่วยหลุดตามนะพี่ โอ้ยใจโดนสองผม สักตัวหนึ่งระวังอย่าหลุดนะอย่าหลุด จับตรงนี้จับแล้วโดนเอามาข้างบนมีปล่อย จับตรงนี้อยู่บนนี้ ที่ปลาบอก ตรงแข็งกันเอาเลยครับ ไป โดนตัวจับ โดน ตายบนกระชัง แล้วก็มีปลา แดง พอปลายังครับลุง พี่เดินมาเลยครับอะไรครับผมถ่ายเดี๋ยวผมไปตัดเอาต่อ เดินนะครับเดินเลยครับ นี่ครับเดินเลยครับ โอ้เอาเลยครับผม ผมบอกไม่รู้นะครับ ใกล้ๆ ครับ ผมบอก ครับ
แม่แต่ก่อนไอ้ ปากกาบ้านเขาเนี่ยสมัยที่มา5-6 ปีหรือ10 ปีที่แล้วมันมีหลายอยู่มีหลายก็
มีแต่มีลูกเขาหากันกินกันเนาะ
บ่ได้เตี่ยสี่ตัวห้าตัว
ยายแต่ก็บ่ได้ไปหากันเลยไปได้แต่ตัวสองสามตัวเขาก็มา
ครับ
หัวขายเหีย มาแกง
บางคนกินก็เมา
แกงกัน อืม
แม่ก็ใกล้ไปได้นะ
บางคนก็กินกับเมาที่ปลาแร่ๆน่ะมันเมา ที่ปลาบ่แร่ได้บ่เมาน่ะปลา
กินแล้วเพราะ
มัน
ปลากะ
โรงพยาบาลพุ่นน่ะหาก
มีกี่อย่างเนาะปากกามัน มีก้าดำก้าอย่างเนาะ
ปะกะดำก้าขาว
ปลากะดำปลากะขาว
ก้าดำก้าขาวเนาะบ้านเฮาห้องครับ
มีสองอย่างเจ้า
บ้านเราถ้าจะกินนี่เป็นเอามายังกินครับแม่
ไอ้ดำดำแต่ยังเมา ที่ยังขาวๆได้บ่เมา
ของกะลาบของก็แกง
อ๋อ
ที่คนเปิ่นกินได้เปิ่นก็ลาบเปิ่นก็ลำนี่นะ
อืม ลำ
ถ้ามันมีวิธีกิน
อืม
ให้บ่เมามีก็แม่
เขาว่าเอา
ปลาดำดำได้เมา
เขาว่าเอานั่นออก
ปลาดำเมา
ใจห้าม
อี
ปลา
ปลายัง
เขา
ดำเมา
ดำดำนั่นน่ะเมา
ว่าจะมีเส้นนะเขาว่า
ครับ
ครับเส้น
มีเส้นเมา
เขาว่ามี
เส้นเมา
เส้น
เส้นเมา
เนาะ
เมา
มันอี
เส้นเมา
อืม
เขา
ที่ตอน
ยายก็บ่หันจักเที่ยเด้
ดึงออก เขาดึงออกก็ได้ครับ
หูล่ะเขาว่า
บ่ดึงอะบางคนเขาก็ลาบ
บางคนเขา
เออ
ไปหมดอะบ่หันไผ
ไหม
ตอน
บางคนเขาที่เขาหูจัก
ดึง
ที่ชอบ
เส้นมันที่เขาหูจักเส้นเมาน่ะเขาเอาเส้นเมาออก
ลุงปุ้นเนาะ ชอบลุงปุ้นใต้น่ะที่เขาไปที่ระเบิดนั่นเนี่ยเนาะ
อืม
แต่ก่อนนี่
นั่นก็
มีแต่มีหลายอันครับ
มี
มีหลาย
มีโต
หลาย
เดี๋ยวนี้ก็บ่มีน่ะนี่ก็เขาแปลงเทียนน่ะบ่ค่อยมีละ
มี มันคนมันนักเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็ไปมีละเดี๋ยวนี้นะ
เขาแปลงเทียนนี่มันก็บ่
แต่เขาแปลงเทียนนี่ก็บ่ค่อยมีไปแล้ว
ขึ้นไปก็ไปตึก
ขึ้นไปก็ไปตึกที่ก้นเทียนก็ได้
เทียนเนี่ย ขึ้นไปเหนียมันบ่ได้เนี่ย
อัน ตอนเขาตอดแหตอนที่เขาตกแหต้องยังนี่ก็บ่ค่อยมีนะปลาก้ามันจะมีปลาแก้
บ่มีปากกาได้มีแต่ปาก
แสดงว่า
ปลากัง
แก้
บัดเดี๋ยวนี้หายากขึ้นนะครับเนาะ
บ่มีเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ก็คือเดี๋ยวนี้ปลาแกงมาลักเดี๋ยวนี้
มีแต่มีเขาเอาบ่ได้
อืม
ละแต่
เดี๋ยวปลาใหญ่จะอีบ่ได้
ปลาน้อยหน่อแต่ปลาน้อยตัวตะอีตะอีแต่มีเขาตอดแห
อืมปลายังครับแม่
ปลาแกง
ปลาแกงน้อยน่ะ
อ๋อปลาเก๋ง
ปลาแกงปลามันปลา
ปลาแกงคอมันกันนะ ปลาแกงคอกัน
ครับ
ตอนนี้แม่อายุเท่าไหร่
แม่อายุ70ย่างเข้าปีนี้นะ
ปัด
อืม
70ให้นี่ถ้าย้อนไปสมัยแต่ก่อนน่ะนอนนอนแม่ตันหันก็
มันจำบ่ได้นะลูก
ตันหันปากกาป่ามันนี่เนาะ
หัน แต่หันเขา แม่แต่ก่อนเขาบ่อัน
อันสรวดนั่น
ไม่ได้
แม่แต่ก่อนเขาบ่ได้อัน
หลอดนี่เลยเนาะ
นี่หนอเขาบ่ได้สงวนไว้
ครับ
อืมเขาบ่ได้สงวน
เขาจี้ระเบิดมันตายเดี๋ยวนี้เป็นหยังบ่ได้แล้วเพราะเขาเขียนอย่างนี้เป็นบ่ได้ให้จี้ระเบิด
ยังแม่หันตัวใหญ่สุดเนาะทั้งที่แม่เคยหันมาครับประมาณกิโลครับแม่
มันก็บ่ถึง20กิโลนะเนาะ
ที่มันใหญ่สุดมันก็ เช้า
อืม
กว่าโลมันน่ะเด้
แต่สาวเซากิโลมีเนาะครับเนาะ
บ่ถึง 20ป่าก้านี่จะบ่ถึง20
จะ มีอยู่
มันบ่
เอาเลยลูกเอาเลย
หม้อรุ่นติดเนี่ยเนาะเนี่ย ปากกา
นั่นน่ะ
ก็มีอยู่เนาะ
เดี๋ยวนี้แต่ก็มีอยู่ที่เขาไปตอดแหนั่นนะเขาไป
มีอยู่ไอ้หวัง
ครับ
หาไปตอดแหอย่างแต่มีอยู่
แต่ก่อนมีคนเข้ามาส่งเสริมแบบมีคนเข้ามาสอนเพาะสอนหยังเนี่ย
แม่เก็บโต๊ะยังหูเลยนะเก็บโต๊ะ
ขยายพันธุ์บ่มี
มี บ่มีที่มันอยากจะอี้นะ
ยังบ่มีเตียงนะครับ อ๋อ
เขามาหาเขาก็มาหากินแฮแต่ว่า
หา
แต่อีแต่บ่มีเขาบ่มา
หาซื้อเนาะ
นั่นแหละที่
สืบสอบประวัติอีก็บ่มี
แม่แต่ก่อนเขาก็ซื้อลงนี่อยู่ซื้อที่เขาประมลน่ะนะ
ครับ
แล้วนี่คนประมลเขาตายไปแล้ว
อืมครับ
อืม ประมลป่า
ครับ
แล้วเขาก็ได้กันนะเนาะ
ได้กะที่เขาจำเบ็ด
ไม่ว่าบางครั้งกิโล50
แล้วแต่ก่อนก็มาเดียวอันนี้แบบหลาย ถ้าเปรียบเทียบกันแต่ก่อน
แต่ก่อนพวกอะ
ก่อนก็ลูก
หลายเนาะ มาเดียวนี่มันสีเหลืองน้อยลงเนาะ
เดี๋ยวนี้มันคนนัก
ก็
คนหานักขึ้นเนาะเนาะ
คนนักคนหานัก
เจ้า
มันสีไข่เขียมไหมฮะเนาะ
เจ้า
กูได้ตัว
มันเหมือนได้เตี้ย
มาแกงเฮียกูได้ตัวก็มาคั่วเฮียกูได้ตัวเมาก็ขายไปนะ
เขาได้ตัวใหญ่กะเขาได้ตัวใหญ่กว่าเมาก็ขายให้หมด
เออมีแต่ได้มาแต่ขายที่บ่
ขายหมด
เอออย่างปากกามันเป็น
ได้ได้ถึงกับเขาเนี่ย
แล้วถ้าเปิ่นจะมา สอนเพาะสอนหยังสอน การเลี้ยงปลานะครับเพาะปลาเพาะหยังนี่จะสนใจบ่ครับ หรือว่า
ผู้ยายแต่บ่ได้สนใจได้ยายน่ะแล้วแต่หมู่เตอะ
คนในหมู่บ้านนี่นะครับเนาะสอนเพาะเลี้ยง
เออหมู่บ้านก็จะมีอยู่
อืมครับ
ยายแต่อายุแก่ละมันก็ สลืมสลืออย่างสมมุติน่ะเนาะความจำบ่มีอะลูกฮะ แต่จำแต่ก่อนแต่หลังแต่ยานดีแต่ก็ดีอยู่
ก็ค้นหาคนหยังหลายขึ้นเนาะเดี๋ยวนี้
แต่ถ้ามีคนสนใจอย่างเนี้ยครับแต่ก็
มีอยู่
ยังมูตั้งราชการนี่จะมา สอนเพาะพันธุ์อย่างเนี้ยครับสอนเลี้ยง
พอพัน
พันป่า
ครับผมสอนเพาะพันธุ์ปลากะปลาอย่างเนี้ย ครับ
ที่กำนันเนาะของที่นี่เนาะ
มันจะได้นักได้น้อยโอ้โหต้องร้องกันนะครับเพาะ
ต้องไปหากำนันอย่างรู้
ต้องอยู่ที่กำนันเนาะของที่นี่นะ
เอาเพาะเสร็จเขาก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับเอาปล่อยเพราะว่า
ไปมาเลยหากำนัน
บ่มาบ่มีในโปรดภาพไปหน้างานเลย
งานในเดี๋ยวนี้
บ้าน บ้านน้ำแก่นนี่
นี่เป็น
นั้นเป็นลูก
ครับ
ลูกเขยของอีแม่เนี่ย
โอ้คนที่จ้างไปทอดแหหาปลาอย่างนี้ครับเพื่อเขาสนใจเนาะ
อืมนั่นน่ะ
ครับ
เพื่อเขาสนใจ
สนใจอย่างน้อยกลุ่มหนึ่งมี10 กว่าคนขึ้นก็ยังเหมาะนะครับ
เนี่ยเขาพ่อป๋าน่ะเนาะเพื่อ
ครับผม
เจ้า
เขา
ว่า
บอกนี่นะเนาะ
เออเจ้าหนอกนี่
จากการไปหาเนี่ยเขาจะมาเลี้ยงเองก่อน เลี้ยงเองอย่างนี้นะครับ
ถ้าเอามาเลี้ยงตาเดี๋ยวจะข้างคนกินก็
ถ้าว่าลงตาแล้ว
หลาย
ถ้าบอกไปประมวลเจ็บดีว่าบ้านป่าวัดป่าโควังคนเออว่าไปทำยัง
อ๋อแต่ก่อน
อันนี้เขาเอาลง ใหญ่มาอีกก็ไปแช่กินมากินเหี่ย
เรียคนสงวนมาเตียนทัน
แต่ก่อนมีคน
การเนี่ย
ยังไปหลัก
ยากอยู่
มันเนี่ย
ใส่
ตลอดนี่จะยากตลอด
แหน่ใส่นาง
เดี๋ยวนี้ก็ยังยากอยู่
มันต้องเนี่ยกูเจ้าก่อนน่ะเนาะเจ้าหนึ่งแล้วก็กระชังสองกระชังอีกเนาะหมู่บ้านเนาะครับเนาะ
ยาก เขาตอดแห
นั่น
ต้อง
อืม
อันต้องเนี่ยในกระชัง
เป็นกระสังกระสังมาลักยอมคนมา
แม่นครับแม่น
เออ
คืน